มาแล้วมาแล้วค่ะมาประเดิมแล้ว รางวัลที่หนึ่งรออยู่นะคะ มาเด้อ
มันเรียกผีบอกได้สี่ศูนย์
ฮะ
เรียกผีบอกสี่ศูนย์ออกสามเก้า
เออ
พ่อดา
ผีบอกเพิ่น
พี่บอกพ่อดาว
ผีบอก
ผีบอกเพิ่น
เนาะ
กะอีหลีกับผีบอกเพิ่นสี่ศูนย์เพิ่นไปซื้อเมื่อท้องข่อยตั้งแปดร้อยกระจกมาสั่นสามมือกับว่าเท่า
เนาะ สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีพี่นวลนะคะเข้ามาเข้ามาค่ะ มาทางช่องพายเลิฟเลยนะครับ
นอนด้วยกันด้วย ไปคนเดียวกล้าไหมล่ะ
ไปไหนคะ
ใส่อาหารสร้างเพื่อนเพื่อนตอบบอกวางเรียบร้อย
เจ้าเอ้ยมาท่าตามป้อนอันนี้ก่อน
เอาให้ใครเอาให้แม่แป้งเออไหนแม่แป้งนู่นเลยแม่แป้ง ไปกับพ่อ
นู่นแม่แป้งอยู่ตรงนู้น
ให้ให้จับดาวจับก่อนก็ได้ ให้ดาวจับก่อนไหม
ให้ดาวจับก่อนมือสิบริเปื้อน
เออเพื่อสิบ่ได้เปื้อนมา
เมื่อสิบได้เปิดลอตเตอรี่เพิ่นเดี๋ยวไปกินไปกินบักม่วงบักเม่นบักแตงเดี๋ยว
เดี๋ยวเออแม่นจากที่หน้าผลไม้ไปแล้วค่ะสิ
เพื่อน
เพื่อน
ครับครับครับ
ครับครับครับมา
เดี๋ยวแผงเพิ่นแน่ละ
แม่แม่ค่ะ
หมาน
อ้วนเหมายกแผงไปเนี่ย ยกแผงเลยด้วย
แข็งเลย
เขาจับเป็นแต่ไปถ้าเลิฟไม่แน่ ถ้าเลิฟยกแผงแน่
พี่นุ่น
ยกแผงกับพ่อ
พี่นุ่น
<laughs>
มามาสักกระดิ่งนะเย็บ เย็บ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 
ดมเบิ้งจับเบิ้งตัวใดมันจะออก
เย็บเออจับเย็บ
ออกตัวใดลูกรางวัลที่หนึ่งไงแม่น้อง
เย็บ เย็บ
บอกว่าได้ถือกล้องว่าได้ถือกล้อง
เอาเอา แม่มาแม่ อ่ะเจ็บเอาเจ็บ
เลือกรางวัลลูกเลือกรางวัล
เจ็บเออนี่
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก นานแล้วนี่
คุณสุจิตรา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแผงไม่เอาแผงเจ็บ
โอ้มันจะอยู่ในแผงนี่แหละจะสิตัวใด
เจ็บเออ
เอออมไปด้วย
เจ็บ
เอามาลูก
โอ้หมาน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 
เจ็บเออ
ปลาหลวงพ่อคูณวะ
เออ
คนละก้อนละจังหยิบ
เออโอ้ยบ่ได้
ได้
หลวงบอกคุณหน่อย
ฮะ
เคาะก่อน
เอาอีกอีกรอบใช่ไหม
เอาอีกแล้ว
เอาอีกชุดหนึ่ง
อีกรอบนึง
อีกรอบหนึ่ง
เจ็บ ทุ่ง
พอโอ้ พอค่ะพอถอยก่อน
อ้วนขอบคุณครับ
มีการครอบตก
เขาน่ารักมากเลย มันไม่ใช่เนี่ย โอ้ย
มัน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 
หมาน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 มา
มันมา ให้รางวัลดาวก่อน มันมาค่ะมันมา
ไม่รู้เบิ่งน้ำแน่ตัวใด
ค่ะ
เอาโชว์เลยโชว์ เอฟ ซี เลย
มาโชว์ค่ะมาโชว์
โอ้ย พี่น้องได้บางอย่างหลายแล้วได้นี่
ใส่เบิ้งเบิ้งเบิ้งหลายบ่
ตามีตัดใจปะ
ค่ะ
อู้สองสี่แปด
เนี่ย
สองสี่แปดสองใบ
ขอบคุณครับ
หกสี่เจ็ด
เอาเสร็จ
สองใบ
มานี่ มานี่มานี่ใส่เป๋ามาให้เป็น
สี่แปดสาม
เท่าไหร่แล้วนะ
ใส่เป๋า
ไปละร้อยค่ะ
แปดสอง
หยิบบ้างดีกว่าไอ้วันหยิบ
แปดสาม แปดสาม
อืม
สี่หก
สี่หก
สี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดแต่ข้างหน้าไม่เหมือนกันนะ
สี่เจ็ด เออ
อันนี้สี่แปดสี่แปดสี่แปด
อืม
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 เอา
แต่ข้างหน้ามันไม่เหมือนกันนะ
หนึ่งร้อยมันยังไหม
พอดี
แถมแม่
หนึ่งสองสามสี่
พันหนึ่งอ่ะสิบใบแถมหนึ่งใบโอ้ยได้ปวดเถอะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันไม่ได้อะไรจริง สิบเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ว้า
ขอบคุณมากค่ะ
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้โชคดีนะคะ
สามสิบล้าน
วัดเลยบ่ได้ดอกได้
โชคโชคดี
ได้หกล้านบ่บ่ซ้ำกันจักใบ
ในหกล้านกับว่าเป็นหยังค่ะ
นี่ซ้ำกัน
เหรอ
นี่
เมาสินางหยิบมาได้ขนาดนี้
โอ้ ลูก โอ้ยลูก ลูกจะคิดแม่เฮ็ดหยังลูกแปดสองค่ะสวัสดีค่ะ
ดาวดาวขอตังค์
คุณต้นอ้อ
ดาวขอตังค่าน้ำมันกลับบ้านหน่อยลูก นี่แหละเอาวันที่หนึ่งบอกตามบอกขอเอาวันที่หนึ่งให้หนึ่งใบหน่อยสิ
ได้บ่เนาะหนึ่งใบบัตรนี้
ไม่ได้หรอกหนึ่งใบหนึ่งใบไม่ได้หรอกตังค์
อ้าวเหรอ เป็นหยุมขึ้นในเมื่อกี้นี่
ให้พี่ให้ดาวจับให้พี่นิสารัตน์ได้ไหม
ได้ค่ะพี่นิสารัตน์
เยอะ
หมูดาวใจนิสารัตน์หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวพี่นิสารัตน์โอนเข้าบัญชีแม่วอนได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยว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 ใจเย็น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 
ได้ค่ะได้
ได้
อย่าเจ็บ เจ็บทุ่งเออ ทุ่ง
ไปแล้วค่ะไปแล้วอ้าวพ่อวอลพ่อเลิน
อ่ะ
พี่นิสารัตน์ด้วย
เลขชุดเหรอ
เอาอยู่แล้วเหรอ
ค่ะพี่นิสารัตน์ด้วย
ได้ชุดหนึ่ง
ตัวไหน
ลูกชายจะพาเก่งนะมัน
ไม่เจ๋งหรอก
มัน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 ลูกมันมัน
มัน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 
เอากลับด้านค่ะเลขชุดทางนี้ ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เจ็บ เจ็บเออทุ่งเออทุ่งเจ็บทุ่ง ทุ่งเจ็บ
คนละหกล้านนะคะจะแสงคนใดผู้หนึ่ง
เจ็บเออ
โอ้มันหัวหัวมันคือกันนะวะ
เก็บดีๆลูกเก็บดีๆเก็บดีๆลูก
เจ็บ
ตั้งหาก
เออ
โอ้โอ้ได้สองใบเดี๋ยวครับอืมมาแล้ว
เอา
พ่อบอ
ค่ะ เอาออกด้วยเอาออกก่อน
ถามพี่นิสารัตน์เบิ่งพ่อบอ
พอไหมคะพอไหมคะคุณพี่นิสารัตน์คะ
สองชุด
ได้สองชุด
ได้สองชุด สี่
ไม่ใช่เขาไม่เรียกชุดนะใบ
สี่แปดกับสี่เก้า
ไป
โอ้
มันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้เป็นเลขชุดค่ะ
ไม่ใช่เลขชุด
ไม่ใช่เลขชุดเป็นเลข
อ้าวเหรอเลขชุด
ไปมู่เลข
อันนี้บ่หูเลขโอ๊ยเอา
อันนี้เขาเรียกชุดเอ้ยนี่เลขชุดนี่
ตัวนี้เลขชุดบอก มันชุดบอกแต่ทำไมตัวหน้ามันไม่เหมือนกันน่ะ
นี่ตัวหน้าเหมือนกันหมดเลยนี่ตัว
นี่อันนี้ชุดสองใบ
นี่ชุดนี่นี่ก็ชุด
โอ้อันนี้ชุดโอ้
อันนี้ก็ชุดนี่
เอออันนี้ได้ชุด
มันคือดีแถบเพิ่นได้ชุด
นี่ก็ชุด
เออ
ของพี่น้องบ่ได้ชุด
นี่ชุด
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อเริ่มออกก่อนพ่อเริ่ม
ดาวเลยนะ อันนี้ของหนู
อืม
นี่ค่ะ นี่ของ
นี่ชุด
ของตาล
พี่นิสารัตน์นะคะ
สี่ใบนะคะ
สี่ใบเลขชุดนะคะ เป็นเลขชุดนะคะ
อันนี้สิบสองล้าน
ไปดูของน้องตาลไปด้วยดิ ได้ไหม
เพิ่มอีกนิดหนึ่งวาซาน
เอาของผู้ตาค่ะ
นี่ถ่ายถ่ายของตาลไปด้วยนี่
เอาของผู้ตาเอาอีกสิ
อันนี้ของพี่ตาล
นี่ของน้องตาใช่ของน้องตาลข้างหน้าไม่เหมือนกันนะอู้ข้างหลังงามงามตองเก้าน่ะ
ของน้องตาล มาน้องตาล โอ้
แปดห้าห้าตองเก้า
นี่
นี่เลขดาวเลยนะเนี่ยเออ
อุ้ยบ้านเลขที่ดาวตัวนี้แม่ แปดห้าเก้าเก้าห้าแปดนี่บ้านเลขที่ดาว
ค่ะ
อืมนี่ของน้องตาล
อันนี้ของน้องตาลอันนี้ของ
ใช่ค่ะ อันนี้ของคุณนิสารัตน์ขออีกเด้เพิ่นว่า
ของนิสาพี่นิสารัตน์ขออีกวะสัน
ไม่เฉียดเหลือลูกชาย
ขออีกวะสัน
เอาอีกเอาอีกเอาไปจับให้เพิ่นแน่
ถ้าไม่ได้ก็จับดาวไปต้ม
โอ้เสร็จแน่ดาว
งวดนี้ว่วงบอกสี่แปดวะสัน แล้วแล้วรวมรอดแล้วรวมรอด
นะเอาเก็บอะไร
แล้วรวมยอดมาโอ้ย
สวัสดีครับ
หาคนซื้อได้ซื้อขายเลย
ไม่ได้เรียนบ่
เนียนเลย
เอามาเพิ่นจับอีก
วันอาทิตย์บ่จากไหนเห็นใส่ชุดนักเรียนเนาะ มาดู
ยังขังไว้สิบใบ
นี่อาจารย์ดาวหรือว่าด้วย
ค่ะจับอีกแล้วค่ะพี่นิสารัตน์
เอาเอาทั้งชุดไหมจาน
เยอะ
สร้างชุดนั่นละถึกแล้ว
เยอะ
เออพอ
พอ พอแล้ว
พอครับ
โอ้เป่าปิดเลยพ่อพ่อ พ่อต้องเป่าปิด
มาอีกค่ะ
ของพี่นิสารัตน์ได้ตัวไหนอีก
ของพี่ มา นี่พี่นิด
ชุดไหม
เลขชุด
ชุดไหม
อันนี้ไม่ชุด
ชุด
ชุดชุด
ชุด
สองใบเหมือนกัน
ชุดเอาแล้วของ
พี่น้องไม่เหมือนกันเลย
พี่น้อง ไม่ได้เลขชุด
เนี่ย
ขายขึ้นให้เยเสีย หกล้าน
นี่ค่ะ
สิบสองล้าน
สิบสองล้านของน้องของพี่น้องสิบสองหกล้าน
อืมอันนี้ของพี่สรัตนิสารัตน์นะนี่
เออ
พี่น้องได้ได้ได้
โอเคหนึ่งสอง
รวมทั้งหมดหกหก
หกใบ
หกใบค่ะคุณพี่ หกใบนะคะ หกใบ เด็กๆวันนี้มาสิบหกเชือกค่ะ สิบหกเชือกค่ะค่ะพี่นิสารัตน์ โอ้ยลูกไส้กับสกิดพอพอเอาบ่พอ
บ่ท่านชื่อดอกลูก
<laughs> เอาตัวไหนล่ะพอ
เดี๋ยวจะพาไปเอารางวัลสิบสองล้าน
ดื้อด้วยชนด้วย อ้วนอ้วนไม่ชนนะครับไม่ชนนะครับ
ที่อยู่พร้อมเบอร์โทรให้หนูด้วยนะคะพี่นิสารัตน์ ตัวเก่าหนูว่าขี้เกียจค้นมันหายแล้วแหละ
อืม
ตั้งนานๆแล้วตั้งแต่สั่งหมอนไปนู่น
อืม ขอที่อยู่ใหม่ใช่ไหมคะ
ส่ง ที่อยู่พร้อมเบอร์โทรใหม่ค่ะ
ที่อยู่พร้อมเบอร์โทรใหม่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวหนูจัดส่งให้
ค่ะ
นะ ก็ได้ละเจ้า
พี่เดือนบอกว่าเลิฟอยากให้พ่อซื้อเลข <laughs> มาค่ะป้อนอาหาร
แป้งนี่เข้าได้เลยใช่ไหมคะ
แม่แป้งแม่แป้ง
เดี๋ยวพาไปค่ะ
ให้ให้พาไปนะคะ
แม่วอน ไปดู
ไปแม่สมไปเบิ่งแม่ตายนะ
เพิ่นซื้อหยังฮึ ลืมซื้อเพิ่นละแม่ฮึเพิ่นซื้อหยังเออ
ตาล
น้องตาลนะคะเพิ่นเป็นเป็นน้องแท้แหละ
แม่ตายเดี๋ยวให้แม่สม
น้องตาลนะคะ สวัสดีค่ะคุณม็อกคุณมุกกี้ขอให้โชคดีทุกทุกท่านรวยๆค่ะเลขหยังน้องวดนี้โอ้ยบ่ฮู้คือกันเด้อค่ะ จากงวดนี้จักสิโตใด จากศูนย์ฮอดเก้าเก้าฮอดศูนย์ สวัสดีค่ะคุณปิริยะปะ
ลูกพี่ลูกพี่เสือยังมาเก้าศูนย์เนาะ
ปิริยา <laughs> สวัสดีค่ะแม่เลิฟสวัสดีค่ะ เก็บแขว
ก็ระวังกล้อง
หุ่นยังแถเลิฟหุ่นยังแถเลิฟสวัสดีค่ะคุณสมบูรณ์
เห็นของกินดิ เห็นของกินดิ
สวัสดีครับแม่ไพสวัสดีค่ะ อันตัวนี้ใส่บ่ได้ใส่เน็ตว่ามือเสาไล่ตัวนั้นแล้วก็เลยไล่ตัวนี้ต่อ ค่ะตัวนี้ใส่ ไวไฟ
ออกจาก
จัด จัดอาหารให้เด็กๆเชือกละสองตะกร้าจากคุณพี่นิสารัตน์ค่ะสามสิบสองตะกร้า
ไอ้บอล
สามสิบสองตะกร้าค่ะ ค่ะค่ะจัดเลยค่ะ
จดให้นะจ๊ะ
ค่ะคุณพี่นิสารัตน์
เออ
สามสิบสองตะกร้า
เยายพาย สามสองตะกร้า เอาที่ใส่
ค่าลอตเตอรี่เมื่อกี้ของกี่ใบคะ
หกร้อย
หกค่ะหกหกค่ะลอตเตอรี่หก ลอตเตอรี่หกใบนะคะหกร้อยค่ะหกร้อยคะแนน กำลังโอนคะแนนค่ะสวัสดีค่ะคุณต้นอ้อ เลขพี่เดือนมาเลขนี่วนเวียนอยู่กับทะเบียนรถสิบล้านมาเลย <laughs> กำลังรวมรวมนะคะ นับรวมกันไปให้ได้สามสิบสองนะคะ
เทรวม
จะทำแบบนี้ค่ะเออรวมกันไปนะคะ ครบสามสิบสอง นะคะกำลังจัดเตรียมอยู่
เดี๋ยวเรา ไปเลย
ดาวจับได้เลขเยอะมากเลยค่ะ ได้สี่แปดสี่เก้า อะไรบ้างอีกโอ้หลายหลาย หลายใบเป็นสิบกว่าใบนะคะแม่เลิฟก็จำไม่ได้แล้ว เลื่อนดูนะคะเลื่อนดู ครั้งหน้าหน้านะคะแม่แม่เลิฟถ่ายไว้อยู่นะคะเลื่อนดูนะคะ
เฮ้ยได้เต็มมือที่นี่ก็สามตัวสี่ตัวเลย
เอาไปแล้วนะคะ
เรือดาวอยู่
นี่ เออ
สามสองแล้ว ดาวเดี๋ยวไป
ยังค่ะฝั่งทางนี้ดาวด้วยพ่อให้ดาวหน่อย
โอ้เดี๋ยวพยิงเพกไปทางไหนล่ะ
เออพ่อใหญ่เพกเดี๋ยวมาพ่อใหญ่เพกทำ มาอันนั้นอยู่
โอ้ตูด
ค่ะครบแล้วสามสิบสองนะคะกำลัง
หนุ่มรุ่น มาหันให้สร้างกันแล้ว
จับ แจกเด็กๆนะคะกำลังเอาให้เด็กๆ
ลุงเพชร โอ้มีสีเอ้ยกินน้ำข้าวนอนเว้น
ค่ะขอให้ถูกรางวัลใหญ่ทุกๆท่านนะคะ
ไป ยกไปพุ่นละหมดเลย เออ ไปหมดนี่ล่ะ ไปหมดเลยตัวนี้เหลือสามตัวนี่ ครบหมดแล้ว เออ นี่เหลือแต่ของพญาพิษ พญาพิษนอนหลับ
ทานอาหารนะคะ จากคุณน้องน้องตาลเป็นน้องแน่เลย แม่วอนเรียกน้องแม่ไผ่ก็ว่าน้องค่ะ <laughs>
อันนี้ใครอะไร
อันนี้ เอ้าเพิ่นซื้อหยังนอ พ่อใหญ่เจก สร้างพี่เรื่องซื้อหยัง พ่อดอยโอ้ยพ่อดอยค่ะโอ้ยจะเมียนเนาะ สิจำได้กับบ่ได้นี่ อย่าลืมเลขรถพี่เล็กด้วยเด้อ โอ้โห
คุณตาพี่ไปใส่
ฝั่งนี้น้องอุ้มบุญน้องอุ้มบุญก็ได้นะคะ น้องอุ้มบุญก็ได้ทาน โอ้จังไหนว่าเพิ่นนอนเว้นเพิ่นหยำยั่วๆอยู่ <laughs> มาอยู่ค่ะมาอยู่กำลังมานะคะ
เราคุณออกมา
มีแม่แม่ เอฟ ซี มาหาเด็กๆนะแม่ภัยค่ะคือเป็นน้องๆนักเรียนนะคะนักเรียนนักศึกษา ที่
ไปใส่
โรงเรียนยังล่ะลูก ราชภัฏสุรินทร์นะคะโอ้รุ่นลูกตัวนี้ ลูกๆค่ะลูกๆค่ะ
แม่ไพ่ จัดให้คุณป้าวิไลด้วยยี่สิบตะกร้าให้พ่อดอยห้าร้อยคะแนนให้ดาวห้าร้อยคะแนน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอามาไหมเบิ้ง
จากคุณป้าวิไลยี่สิบตะกร้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้น้องดาวห้าร้อยคะแนนให้พ่อดอยห้าร้อยคะแนนด้วย
ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณคุณป้าวิไลมากนะคะขอให้คุณป้าวิไล
จัดไปเลยยี่สิบตะกร้า
มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเก็บอย่าจนตลอดปีตลอดไปนะคะ
แต่นั่นไอ้หัว
ที่นี่สารัตใช่ไหมรวม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ให้แม่บอลดูแล้วนะคะคุณพี่นิสารัตน์ เลิฟกินไหมลูกย่างไงหนัง
กุดหลุม เด็กยี่สิบตะกร้า
ไปหูแล้วไปหูแล้ว
เป็นยัง เออ
ไหน มาพ่อดอยห้าร้อยคะแนน
ไปค่ะ
ไป
เดี๋ยวก็จะเอาอาหารไปด้วย
สองเชือกเลยเนาะ
หนุนน้ำเดเป็นสาม
เอาไปก็เอาไปสาม สามนี่สาม
ไป
ไป
ว่าบ่ายโมงเหรอตัวนี้
พอโอดมาเอาไปอีกเนี่ย
กินอยู่
อันนี้ของคุณป้าวิไลให้พ่อดอยห้าร้อยคะแนนค่ะพี่รุ่น ป้าวิไลฉะเชิงเทราโอ้ มองไปถือ
สะ เชิง ชะเชิงเศร้า <laughs>
เชิงเทรา
สะเชิงเศร้า
อ้าว อุ้มบุญกับพี่นก
กินข้าวเที่ยงหรือยังแม่แม่พงยังค่ะยังไม่ได้ทานค่ะ อาลาดาว เอฟ ซี เยอะค่ะ น้องๆราชภัฏนะคะ สุรินทร์เรา ลูกๆนะคะ ลูกๆ <laughs> ลูกๆน้องๆ <laughs>
มันไม่หาลูกนะ บัวลอย พริกยังพริกคน มันมีคือไม่ร่อนมันนี่
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั้งสองร้อยสิบเจ็ดท่านสองร้อยยี่สิบ
ก็เราไป
อ๋อ
ท่านที่กดไลค์ให้ร้อยสี่ท่านนะ
เปอร์เซ็นต์คือน่านมากเลยว่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
เอาไป
โอ้กำลังสิบาจะเอาสามไปกินน้ำ
ไปเพชรเอา
พี่นพอยู่กับอุ้มบุญนะคะ พี่นพอยู่กับอุ้มบุญนะคะ
มือนี้พี่นกมีผู้สาวใหม่แล้ว
ขั้นผู้สาวหน้าตาดีเปลี่ยนผู้เบาทุกมือค่ะ
แมน
เปลี่ยนหนุ่มไม่เคยซ้ำหน้าเลย
ยอดมาก
แล้วผมน่ะมันเย็นเนาะจอเขาเนาะ
วันนี้พี่นพนะคะ เมื่อวานพี่เลิฟ
แจ้งที่อยู่
พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะพี่ไหน <laughs>
มือนั้นก็น้องดาวดิ
อ่า วันนั้นก็น้องดาว
บอผัดมือว่านนะน้องดาวบ่ได้กีบเลยเพิ่นกีบน้องดาว
ไปหมดเลยเนี่ยไป
ชายเลิฟเหงาไหมอยู่คนเดียวไม่เหงาค่ะ พี่ปีเข้ามาแล้ว พี่ปีมาแล้ว
เอาไปแต่ตัวนกหน่อยนะ เดี๋ยวห้องสีมั้ง ตาย ของ ตาเดือน
น้องก็อีมานั่งปวดขาพี่แม่มานั่งนี่ พี่แม่นี่เก้าอี้นี่มานั่ง
ให้เพิ่นยืนไปเป็นอย่าง
มันยังอยากบอกเขามาอยู่ไหลอยู่กัน ผู้ปากผู้ฝ่ายเนาะ
สาวสวยบ้านตะกลางผู้บ่าวหลายคักค่ะพี่เดือน อุ้มบุญสาวสวยไปอยู่กับ มิ่งบอพี่อุ้ม <laughs> น้องๆมา ถาม
ครบแล้วยี่สิบตะกร้าจัดแล้วนะไม่ไพ่
ถามวิถีชีวิตช้างนะคะ เลี้ยงยังไงอยู่ยังไงได้มายังไงนะคะ มา เรียนนอกสถานที่ ทำรายงานคุณครู
เดี๋ยวไปหู
สาวรุ่นเล็กไม่มาแก้ตาเรียนออนไลน์ที่บ้านค่ะ วันนี้พ่อดอยมาแทนนะคะ กับพี่นพ
กินอีกเหรอ
เอาจัดไปอีกแล้วนะคะ จัดไปอีก ใช่ไหมคะ จัดแล้ว
หมดแล้ว
ใช่ค่ะ ของคุณป้าวิไลไปแล้วค่ะ
ค่ะ ของป้าวิไลนี่คะเอาไปแล้วนะคะเอาไปแล้วจัดไปแล้วนะคะ
หมดแล้ว เดี๋ยวพ่อไม่ตายก็ไม่แจ้ง
อืม จัดไปแล้วแม่ต่ายกับแม่แป้งเหลือพ่อพ่อพ่อเสมกำลังเอาอาบน้ำให้ พี่ปีอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณสายชน สวัสดีค่ะ แดดอาจจะส่องๆหน่อยนะคะ อาจจะเลื่อมเลื่อมตาหน่อยนะคะ
แม่นบ่
ค่ะ เพราะว่าแดดส่องแรงจ้า
โอ้ยโห
แดดจ้าข้างนอก สวัสดีค่ะป้าต้อย สวัสดีบ่ายค่ะแม่เลิฟ สวัสดีตอนบ่ายค่ะ
เอาสายยางไปต่อเลยก็ได้ตัวเอาง่ายเจ้าอ่ะ
เอาเร็ว
เหลือสองสาววัยรุ่นพี่ปีกับพี่ชีจันทร์ <laughs> ค่ะ อาบน้ำเสร็จ
ฮัลโหลค่ะ
วันนี้ <laughs> วันนี้ก็เทท้อนเรื่อยๆค่ะ รอคุณสายชนอยู่ค่ะ
มือนี้บอกค่ะ
เช็ดกล้องหน่อยแม่ไพภาพมัวมัวแม่แม่ไพ่กับเช็ดแล้วนะค่ะ
โอ้ เหลือหลายอยู่ไหมค่ะ
ขออนุญาตเช็ดจักหน่อยเด้อสันเด้อ ค่ะ ขออนุญาตเช็ด มัวไหมคะ
เลยว่าเหลือหลายอยู่ จ้าแม่ค่ะโทรมาถาม
แตนได้รอบก่อนขันมากล่องมั่ว
ค่ะ <laughs> ชัดอยู่ประสันคุณ มุกกี้ ชัดอยู่ ชัดแล้วจ้าขอบพระคุณค่ะ
เขาไปไล่ เป็นทีเจี๊ยบไป
สวัสดีค่ะ พี่อาหมวยเล็กรักเดือแจงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เอเพจนะ ในเฟซบุ๊ก
ชัดค่ะ <laughs> ชัดแจ๋วเลยนะคะ
เออ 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 เออเดี๋ยวนี้ ระเบิดเลยเดี๋ยวนี้ มันตะลื่นที่บ้า
เขาเฮียนเขาหนึ่งอ่ะแล้วต้องถาม
อหย่าง ฮะอหย่างลูกแก
ได้เวลาจะทานข้าวเที่ยงกันแล้วนะคะ มาดูค่ะ
อหย่างขนม
แม่แม่
ตะลื่นที่ว่า
แม่แม่เตรียม
อืมแล้วมาตากแดดได้มันก็
ทานข้าวเที่ยงกัน
เอาแต่ว่าเจ้า
วันนี้ไม่ค่อยได้เหม็นเพราะมัวไปเก็บสลอด จาก ฝากไปทางแม่สุมไปลองชิมกันดูนะคะ สลอดคืออะไรคะ
กับผลไม้นั่นล่ะ <laughs> ที่หมูเอาเบิ่งกันนั่นนะ <laughs> ลูกแดงๆคือลูกบักเขือแต่มันยาวๆคือลูกบักปางอ่ะนะ
อ๋อ สลอดโอ้
เป็นสลอด ผลไม้สลอด
ค่ะ ผลไม้สลอด ซ้อมแสดงกันหรือยังเด็กๆทั้งหลายสำหรับพรุ่งนี้ <laughs> แม่ครัวได้อะไรกินคะวันนี้ แม่ครัวโอ้ยเดินไปดูก่อนค่ะ แม่ครัวคะแม่ครัวได้อะไรกินมั่งคะ
หลายอย่างค่ะ
มี เอ่อ
ตำมะละกอ
ตำตำมะละกอแล้วก็ ทอดปลาปูแม่เลิฟนะคะ ใช่ไหมข่อยจำได้ปลาตัวนี้ของปูข่อย
โอ้ นี่จำได้เขาเขียนชื่อไว้น้ำตีเจ้าจังสิว่าจำได้
ข่อยจำได้ปลาแบบนี้เป็นปลาของปูข่อยแน่นอน
โอ้ ย
เออ
แมน
<laughs>
จำได้แม่นแท้เนาะป๋าปู
ค่ะ
จะได้ขอยสิกลับไปหลัก
อืม เอาสิหูอีกตัวป๋า
ฮะ
เอาไว้
จำ
โอ้โต๊ะปลาอีกขอยสิกลับไปหลักบ่
รับแล้วค่ะจะรู้ว่าอะไรค่ะขอบพระคุณค่ะ
ก็คือ
ปลาปูข่อยเนาะก็จำได้ นี่นี่แหละปลาปูข่อยเป็นตัวจังซี่ล่ะ
อืม
โอ้ยจะได้ข่อยสิกลับไปรักรักบ้านอธิบาปลาข่อยปลาข่อย
เออ ปลาปูข่อย
แต่ว่าป๋าปูข่อยป๋าปูข่อยสิ
บักหลอดโอ้บักหลอดนี่คืออะไรคอยดูค่ะ มันจะเป็นยังไงบักหลอดนะคะ
หืม
ทางเหนือเรียกบาหลอด แต่ทางเรายังไม่รู้ต้องเห็นก่อนว่าจะเรียกว่ายังไง
บักโหลดเนี่ยนะ
ไก่ย่างเราล่ะ ไก่ย่างไปไหน
สวัสดีค่ะ คุณป้าเกียบ
ไก่ย่างไปไหน
ไก่ย่างอยู่นี่ค่ะยังไม่ได้เอาลงค่ะ
อ๋อเหรอโอเค
ป้าเกียบมาทานข้าวด้วยนะคะ ถ้าข้าวกลางวัน
ขอข้าวก่อน
ค่ะ <laughs> ย่างบอเบิร์ดติป๋าปูไปเลยบอเมิดค่ะป๋าแบบนี้นะป๋าแม่เลิฟค่ะ
อยู่ในน้ำหลายอยู่ค่ะวันนึงเดี๋ยวข่อยสิไปรัก
<laughs>
จะไห่ซื่อๆนี่หลามาก
ค่ะตัวแบบนี้ป๋าแม่เลิฟปูแม่เลิฟแท้ๆค่ะ
ให้เขาไข่ซื่อๆหลับ
โอ้โห ยืมไอ้ยังเกาะ
วันนี้
เอาตังค์ยังเกาะเอาอัดยาย
แม่ต้อยพาลูกชายคนโตพ่อดอยมาลุยค่ะ
ซื้อของยายเลยไหม
ก็คอยบ่มีเงินหน่อยค่ะนะยืมก่อนอยู่แค่ดอก
สมเหมือนเหมือนบักแง้วโอ้ค่ะรอดูว่าบ้านเราจะเรียกว่าอะไรแถวภาคอีสานเราคง
ยืมเข้าวะ วัน
ข่อยยางเราให้จำนี่มันหน่อยจน
ไม่มี
วันยืมเข้าวะ
มา
เขาจงให้แล้วเลยนี่
มา มีดีไปเยอะแลกก็ได้
ร้อยหนึ่ง
แลกก็ได้
ร้อยหนึ่ง
แลกก็ได้
เขามีร้อยหนึ่งนี่
ทอดแล้วยังจะค่ะจำได้จำได้ค่ะ
ได้สิ บอกแล้วเจอได้สิ
จำได้จำได้ค่ะ เพราะว่า
หัวเจ้า
แม่เลิฟรู้เลยว่าปลาในสระของปู่แม่เลิฟน่ะเป็นตัวไหนบ้างตัวแบบไหนนะคะ <laughs> จำได้หมดปลา
พ่อกำดินแล้วกำดินแล้วทั้ง
เดี๋ยวให้เรามากัน
ผู้หญิงทำอาหารรักกันดีค่ะร่วมแรงร่วมใจค่ะแม่แม่เด็กเจ๊ง มี เอฟ ซี มาสมทบด้วยนะคะมี เอฟ ซี คุณป้าเจี๊ยบคุณน้องตาแล้วก็คุณพี่น้องนะคะมาสมทบอาหารกลางวัน
หูคนมาล่อคอยหาคน
มากินกับ ตำอร่อยนะบักหลอดใส่น้ำอ้อยด้วยค่ะ
อันขอตัวเด้อ
ป้าเจี๊ยบบ้านอยู่
หนูก็กินข้าวเด้อหนู
กรุงเทพค่ะ
เออ มาแล้วหนึ่งสามช่องโอ้สวัสดีค่ะ
สุดยอดเลยไหมล่ะค่ะสุด อ่าค่ะจำป๋าปูได้ค่ะ <laughs> มาโหลดค่ะที่พาไปลักป๋าเนี่ยปูกับยา
คอมเมนต์ขึ้นมาแล้ว
<laughs>
มาเลยค่ะมาเลย
ไปไปไปต่อที่ช่อง อะไรคะแม่แม่สม
ทางปีใหม่
ไปต่อที่ช่องพังปีใหม่ได้เลยนะคะ แม่เลิฟก็ไลฟ์มา นานพอสมควรแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
มาใหม่ๆ
ช่องพลายเลิฟเราด้วยนะครับ
นอนเกือบ
จำแม่นแท้ปลาตัวใดของโตพะนะ <laughs> พ่อช้างแม่ช้างลูกช้างน่ารักมากๆ สังคมแห่งความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
กันแล้วนะคะ ตอนนี้เอาอ้วนมาไว้ใกล้พิธีแล้ว
คนออกมาเนี่ย